ทุกท่านมาปะทะความสนุกนะคะ ในงาน Pattaya Music Festival สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
เมื่อสักครู่
อร่อยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วห้องพงห้องพักนะโห จองกันแน่นเอียดไม่หวาดไม่ไหวเลย
ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น
ค่ะ
music festival นะครับที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับที่
ค่ะ ที่พี่เจมส์เนี่ยชอบดูมาก ๆ เลย
ชอบดูใน YouTube นะครับครอบครัวบันเทิงออนไลน์
ใช่แล้วค่ะ บอกว่า Pattaya Music Festival เป็น next stop ของเขาที่เขาจะมาทำในเรื่องราวตรงนี้ด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีในส่วนของข่าวบันเทิงโมโนนะคะ ข่าวบันเทิง Workpoint นะคะดนตรีเมืองพัทยาที่จะเกิดขึ้นทุกวันศุกร์เสาร์นะคะ ตลอดเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง It's a good chance for you to come and explore music festival in Thailand. We have a theme called a sound.
ครับโอกาสต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับทั้งสามท่านขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์ครับ
ปีนี้มีอะไรน่าสนใจกิจกรรมอะไรยังไงวัตถุประสงค์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ครับซึ่งมีการผสมผสานของดนตรีนะครับของทุกยุคทุกสมัยนะครับมียุค เก้าสิบ ด้วย หรือแม้กระทั่งทรงอย่างแบดก็มานะครับ
อ่
เอา
ก็อยากให้ไปติดตามนะครับในน้องเจมส์ได้กล่าวเนี่ยเราพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับให้คนตัวเล็กตัวน้อยของพัทยา
า
เปิดพื้นที่ทำเลทองให้เขาได้ขายของนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีก่อนหน้าจะมาแถลงข่าววันนี้เราก็มี
ค่ะ
ต่างๆ ก็เหมือนเดิมที่เราจะให้สิทธิ์ที่จะมาขายของกัน และนอกจากนั้นก็คือการที่จะพยายามที่จะให้การบริการนักท่องเที่ยวในการลดการแออัดของจราจร ครั้งนี้เราก็ได้จัดรถบัสนะครับ สิบสอง คัน เอาไว้รองรับในการที่จะพยายามที่จะไม่ให้รถเข้ามาในพื้นที่ชั้นในพัทยานะครับ
ค่ะ
กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งดูแลรับผิดชอบทั้งจังหวัดนะครับในทุกๆภาคส่วน เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจอันหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ฉะนั้นงานหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ร่วมมือแล้วก็ให้การสนับสนุนงบประมาณมาเป็นสิบปีนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นพัทยา International Music Festival นะครับ เมื่อก่อนก็แม้แต่เกาหลีก็มาแต่ตอนนี้ก็เป็นพัทยา
ใช่ครับ
Music Festival นะครับเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศก็มาเที่ยวมากมาย ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมการท่องเที่ยวจึงเป็นหัวใจที่อบจกับเมืองพัทยาแล้วก็การเที่ยวประเทศไทยเนี่ยสุขกันที่พัทยาได้นะครับดนตรีหลากหลายรูปแบบ เรียกว่างบประมาณที่อบจร่วมเมืองพัทยาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ครับ
นะครับ
ว่าในส่วนของทททก็ มีหน้าที่หลักก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะ จริงๆแล้วพัทยาในโชคดีมากที่เราได้รับ การสนับสนุนจากท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทยาหรือว่าอบจชลบุรีที่ว่าจะจัดกิจกรรมดีๆตลอดนะคะสะท้อนต้องการสะท้อนให้เห็นว่าสามร้อยหกสิบห้าวันนี้เรามีกิจกรรมจริงๆทั่วประเทศไทยและแน่นอนว่าพัทยาเองเนี่ยการที่จัดเป็นธีมว่าเดือนมีนา มีเรื่องของเทศกาลดนตรีทั้งเดือนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็เท่าที่ทราบก็ได้ยินว่าทางเมืองเป็นไอเดียที่ดี แล้วทำให้มีการเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีจริงๆ สามร้อยหกสิบห้า วันจริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเทศกาลดนตรีเมืองพัทยาเนี่ยจริงๆนอกจาก เป็นเรื่องของ เมื่อก่อนบอกว่าเป็นนานาชาติ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นนักร้องไทยเน้น แต่ยังไงก็ตามดนตรีไม่มีชนชาตินะคะ คงเคยได้ยินก็คิดว่าไม่ว่านักท่องเที่ยวคนไทยหรือคนต่างชาติก็ยัง enjoy กับการฟังดนตรีอยู่ แล้วก็เทศกาลเนี้ยมันกลางคืนการจัดเทศกาลอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดการพักค้างคนไทยอย่างเงี้ยได้มานอนค้างได้เรามีแบบสื่ออะไรต่างๆที่มาเราก็จะช่วยไปรีวิวในงานนี้ด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ แน่นอนครับวันนี้เราไม่ได้มีแค่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสามท่านนะครับที่จะขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ
confirm ว่างานนี้สนุกจริง
ค่ะ
งานนี้ <laughs> เป็นทั้งศิลปินเจ้าของค่ายด้วย
หน้าอ่อน ถ้าเป็นศิลปินหน้าอ่อนครับ ตอนนี้ก็ดีใจฮะได้มาร่วมงาน เพราะว่าทุกครั้งที่ไปก็ happy มาก เอ่อไม่ว่าจะกี่รอบที่ไปที่พัทยาก็สนุกเหมือนเดิมนะ ปีนี้ก็คิดว่าสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับผม
แน่ผู้
ดีใจมากๆนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่ได้
นี
ไปเล่นที่งาน่เทศกาลดนตรีเมืองพัทยานะครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับผม
นี่ต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศให้พี่เล่าให้ก่อนจะได้กดดันไปเยอะๆ
ค่ะ อะยังไงดีฮะ
ปีที่แล้วนี่คือถ้าถามว่าคน
มันมาก
คนไม่ใช่หลักพันนะ คนหลักหลายหมื่น
คือมองมองนู่นเลยนะคะรับรองว่าตื่นเต้นได้สมใจและสาแก่ใจแน่นอน
นะฮะ นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างเวลาเขาติดต่อไปบอกหุ้ย
ค่ะ
SLAPKISS มาเล่น music festival ที่พัทยาหน่อยอะไร
ก็ขอเชิญทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอเชิญ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มาร่วมงานที่ พัทยานะครับ ก็พวกเราเล่นเป็นวงแรกเลยนะครับผมพวกเราก็จะ
ค่ะ
เล่นวันที่ สาม มีนานะครับผมในเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เชิญมากันเยอะๆนะครับสำคัญ
SLAPKISS หรือวงไหนๆนะก็มาได้นะ ตลอดทุกวันเสาร์อาทิตย์ทั้งเดือนมีนาคมเลย มีทุกโอ้โหมีเรียกว่ามี ครบทุกแนวเลย แต่ของผมก็คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ใช่ไหมสิบเจ็ด
ครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ด มีนาครับ
ครับผม
ทุกศุกร์เสาร์ทุกทุกศุกร์เสาร์นะครับ ทุกศุกร์เสาร์ขอโทษทีศุกร์เสาร์นะ ใครว่างมาเลยวันศุกร์ขับรถมาเลย อยู่สองวันเลยดูศุกร์แล้วก็เสาร์ด้วย
ใช่ครับ
ด้วย
อ่ามาขนาดนี้แล้วฮะคุณผู้ชมครับเรามาถ่ายรูปนะครับบันทึกความทรงจำนะครับว่าบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับและขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสำนักงานพัทยานะฮะคุณ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ And this is Pattaya Music Festival press conference of twenty twenty-three happening in the month of March
ครับ
from นะคะแล้วก็ศิลปินด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ขับเคลื่อนให้คนพัทยานะครับอยู่ดีมี
ใช่แล้วค่ะ
แค่หลอกกันได้ไหม ที่พูดว่าเธอมีใครแค่หยอกกันได้ไหม และพูดอะไรหน่อยนะ ให้สวัสดีครับพวกเรา SLAPKISS จาก Love Is ครับ มีอะไรที่ฉันมีใคร แค่หยอกกันได้ไหม และพูดอะไรหน่อยนะ ให้ฉันยังดีใจ ไว้เรื่องที่เธอจะเลิกกันหลอกกันอยู่ได้ไหม ล้อเล่นกับฉันสักทีให้ฉัน ให้ฉันยังดีใจ ไว้เรื่องที่เธอจะเลิกกันหลอกกันอยู่ได้ไหม เหมือนที่ได้ถูกเธอ ที่ดีที่สุด ไม่ต้องปวด ขอเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมแต่ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่
ไม่เหมือนที่เราตั้งใจตั้งตัวนั้น แต่ยื้อด้วยเขาเอาความจริงยิ่งทำให้เราต้องผิดหวัง อยากยื้อให้เป็นดังฝัน ไม่เหมือนที่เราตั้งใจ ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่ไม่มีอยู่จริงอะไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรัก ที่เคยมีอยู่วันนี้ เพียงแค่เงา ของความรัก ที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่ ไม่ตั้งใจเพื่อดูรูปของเธอ แต่มันห้ามไม่ไหว ที่ต้องหยุดตัวเองไว้ที่เดิม เมื่อทุกความทรงจำที่มีเธอนั้นโจมตีกันโดยไม่หยุดพักและฉันแค่อ่อนแอ แม้รู้ดีในตอนนี้ เธอกับเขาคงไปได้ดี ไม่มีทางที่จะย้อนมา และวันนี้ยังจำสัญญาที่ให้กับเธอไว้ ไม่อยากทำให้ใครลำบากใจแต่ตอนนี้ห้ามมันไว้ไม่ไหวเพราะทุกความรู้สึกบอกฉันว่ามันคิดถึงเธอ
เทศกาลดนตรีริมชายหาดพัทยาที่ทุกคนรอคอยกับ Pattaya Music Festival สองพันยี่สิบสาม Sound on the Sand เมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ชวนคุณมาสนุกสุดชิคไปกับคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินชั้นนำกว่า ห้าสิบ วง หลากหลายแนวเพลง ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตลอดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมฟรีทุกเวที เริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมพัทยาคอนแทคเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสามเจ็ด